สวัสดีครับทุกคนครับ ขึ้นบออ้อมแล้ว
ร้อนนะ ร้อนนะ
ขอบคุณครับพี่
แต่ไม่มีข้าวสวยแล้วกัน
ไม่เป็นไรครับกินข้าวเหนียว
กับข้าวเหนียวนะพี่หญิงมีแบบ
เดี๋ยวสวัสดีทุกคนครับ
กินแล้วไปเลย ไปเลยเราไปนอนทอดผักเลย
ลิงก์
ทำกาแฟมันไม่มีกาแฟ
ลิงก์นาริตะเนาะใช่ป่ะ โอเค นาริตะ คัดลอกปักหมุด เดี๋ยวจะมีภาพไปฝากกับทุกคนนะครับแต่หลักๆเราจะไว้ใช้ในงานนะ วันนี้นะครับไลฟ์ของงานนะครับ เรายังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับทุกคนนะครับ ดูได้อีก1วันนะครับ
แล้วก้อนข้าวเหนียว ลูกก้อนข้าวเหนียว
โอ้โอ้ ใช้มือด้วยครับ
เอาเครื่องนั้นมาสิ ไม่รู้ว่าบันทึกไว้ไหน
เราซื้อเครื่องนี้
สวัสดีครับทุกคนครับ
อันนี้บันทึกไว้
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
ก็เรียนอยู่
เพราะว่า แต่เล็กอะไรเล็กไม่ใช่มันได้
กินข้าวนะทุกคนครับที่บ้านเราน่าจะ5 โมงเย็นไหมครับจะ6 โมงปะ ใกล้จะ6 โมงเย็นแล้วถูกไหมครับ
ใช่บ้านเราน่าจะประมาณ5 โมงกับ6 โมง
น่าจะประมาณ5:47เหมือนกัน วันนี้คุณเตอร์แต่งหน้าทำผมครับเพราะว่าเดี๋ยว
มีแย่งเหรอขึ้น
เราถ่ายพรีเวดดิ้งประมาณ
ไหน
ก็แบบต่าง feel ต่างประเทศนะจะได้มีหลายๆ feel ไหน
มาโค อุ้ยผู้ใดมีบ่
ไหนไหนมาแล้วก็ต้องถ่ายเก็บไว้
เราจะไปหาเนี่ยหายางรอสื่อนะ
นี่วะ
อืม
อันนี้นี่วะ
มีอยู่ มีหลังกระตกกระแตกอยู่
แล้วก็ส่งไป
ฟังเพลงมันเพลินมานะครับ
มือเลยละแต่มันก็สี่ละ ลงมา ลงมา ลงมา
ตอนนี้
สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ ดีนะสวัสดีทุกคนครับ อีก10 นาที6 โมงเย็นครับลูก ก็เดี๋ยวจะ มีภาพไปฝากทุกคนนะครับทุกคน
ขอบคุณนี่หน่อย FC ไส้อั่วแล้วก็อะไรนะ หมกปลาซิว เอาหมกปลาซิวให้ FC ดูหน่อย
ขอบคุณไส้กรอกกับไส้อั่วนะครับ
ไส้อั่ว
ที่มาเสิร์ฟให้กับ หมอลำซิ่งนางเอกแพรวพราวแสงทองเราเลยนะครับที่เราได้ตอนนี้รับประทานอยู่นะครับและ นอกเหนือจากนั้นของโปรดแพรวพราวอีกอย่างเลยครับหมกปลาซิวครับนี่ พี่น้อง ทุกคนครับนี่ หมกปลาซิวครับ น่าจะตั้งแต่เมื่อวานนะเอามาให้เมื่อวาน วันนี้เรามาอุ่น คำว่าอีสานคำว่าอาหารอีสานอยู่ทุกที่ครับ มาถึงนี่ได้กินหมกปลาซิวด้วย ผมจริงกินหมกปลาซิวไม่เป็นนะแต่พอได้กินแล้วมันก็กินได้ แต่มักไม่ได้มักหลายแต่กินได้อยู่ครับ ได้อยู่เพราะมันเหมือนมันแบบเนื้อมันนิ่มๆนะ
เป็นปากตัวเล็กกว่าสัน
ใช่ไม่มีกล้าง
อ้าว
หรือเปล่า
นี่หน่อไม้ หน่อไม้ครับผม
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้
อะไร
ข้าวเหนียวติดซุปหน่อไม้ครับทุกคนครับ
โอ้ย
พี่หงไหม
โอ้ได้ใช่
ขอบคุณที่ในด้อม FP นะครับไม่ว่าจะเป็นแม่โอชิน แล้วก็พี่หงเมื่อวานพี่หงเอาทองเล็กๆน้อยๆมามอบไปด้วยหน้าเวทีนะครับ
แล้วก็
แล้วก็
ก็ไม่รู้กัน
พี่
หลายๆท่านเลยนะครับอาจจะเอ่ยชื่อไม่ครบนะครับในด้อม FP แล้วแฟนคลับแพรวพราวแสงทองนะครับ supporter support เพจวินเนอร์ support ตัวซันด้วยนะครับแล้วก็พี่ไก่ด้วย เมื่อวานก็ถือว่า ชื่นชมแพรวพราวนะครับเพราะว่าหลายๆคนรอชมแพรวพราวเยอะมากรอชมศิลปินที่มามอบความสุขอย่างเต็มที่นะครับ นอกจากที่ เราได้มาเที่ยวด้วย นะครับผมเองก็ได้มาเหมือนแบบมา enjoy ไปด้วยเลยมอบความสุขไปด้วยนะครับในช่วงท้ายเมื่อวาน สำหรับวันนี้นะครับยังเป็นอีกหนึ่งวันใครที่จะเข้าในกลุ่มปิดก็เข้าได้เลยนะครับ เพราะบางท่านยังไม่ได้ชมนะครับคืนนี้อีกหนึ่งคืนนะครับ
สนุกมาก
สนุกมากจริงทุกคน วันนี้หนึ่งวันนะครับแล้วก็
นอกจากจะได้ชมบนเวทีแล้วเราก็มีเบื้องหลังให้ชมแบบหลังเวทีแล้วก็แบบคือไปกินข้าวกับแฟนคลับ
ชมตลอด
เหมือนเมื่อวานที่เราแบบไปร้านอาหารก็จะได้เห็นแบบแฟนคลับมา
แล้วได้
take care มาอะไรแบบส่วนตัว บางคนที่เขาแบบจองคิวมากับมาดามไก่อย่างเงี้ย
คืออย่างเมื่อวานนะทุกคน เราก็เหมือนแบบไป ทานข้าวกับแฟนคลับบางท่านที่แบบขอดูแลอะไรเงี้ยมาสายมาดามไก่พี่ไก่ของเรานะครับ แล้วเราก็ไลฟ์ทุกคนได้ชมด้วยในระหว่างที่เราพูดคุยมัน เรียวๆเลยมันอยู่กับเราด้วยอ่ะเหมือนทุกคนมันมาสวีเดนมาคอนเสิร์ตด้วยอ่ะ เหมือนทุกคนนั่งกินข้าวกับเราเลย นะครับ ก็คือเมื่อวาน วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันนะทุกคนที่ทุกคนจะไม่ได้ชมแค่หน้าเวทีทุกคนจะได้เห็นเบื้องหลังด้วยว่าเฮ้ยแพรวพราวอยู่ห้องนี้ ที่พักอันนี้ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ
เน้นขึ้นไหมนะ
ใครที่ยังไม่ได้เข้านะครับก็เดี๋ยววันนี้เราพ้อกันในไลฟ์เลยครับ บอกกันในไลฟ์ครับ ยังเข้ายังทันนะครับเพราะเป็นอีกหนึ่งวัน แล้วคนที่ชื่นชมแพรวพราวเยอะมากเลยผมบอกเลยชื่นใจมากวันนี้เป็นหนึ่งวันวันนี้คนน่าจะหลายอยู่เพราะวันนี้มีบอลเตะด้วย ขวัญใจผมมาเตะถึงที่นี่เลย บางท่านบอกว่าคุ้มและมีความสุขไปด้วยกันเห็นไหม มันอาจจะไม่ทุกช็อตอะแต่บางช็อตที่เราไลฟ์ได้เราให้ทุกคนอยู่กับเรา
เฮ้ย อืม คือ
แพรวาฝาก
คือสวยไหมครับ
เลิศครับ ฝากปักหมุดหน่อยได้ไหมอะ
อะไรไม่ตัดหรอ
ยังไม่ปักเพราะว่าบางท่านบอกว่าไม่เห็นหมุดขึ้น
โอเค
แฟนสวยสเปคฝรั่งไม่ถึงแล้วครับจริงแต่ฝรั่งคือมองเลย เอาแบบนี้ดีกว่าถามพุตเตอร์ได้เลยเวลาแกลุกขึ้นอ่ะ ฝรั่งก็คือมองตาม
เอาใช่ เดินก็มอง
เดินก็มองแต่คืออย่างสวีเดนที่นี่เขาเป็น feel แบบเขามองแบบเขาชื่นชมไง คือด้วยแบบ ทรงด้วย เมื่อวานลงเวทีมาเห็นคุณเตอร์ยืนกับฝรั่งเลยแกล้งถามว่าคุณเตอร์ยืนกับแฟนเหรอ เมื่อวานเท่นะคุณนี่เข้าคุณเตอร์ เท่อยู่
เพราะเมื่อกี้ที่เราไม่ชอบ
เมื่อวานพอลงเวทีปุ๊บยังมาถ่ายรูปข้างหลังแล้วก็กลับมานะครับ เทียมใจมากมีเรียวมาขอบคุณครับ เมื่อวานชื่นใจนะขนาดผมไม่ได้แบบไปร้องด้วยอ่ะ ผมไปถือว่าผมมาเที่ยวแต่ได้ผมขึ้นไปใช่ไหมแล้วตอนที่ผมลงอ่ะมีแต่คนแบบเป็นพลังให้แพรวพราวหมดเลย คนที่ทำให้แพรวพราวปวดหัวไม่ใช่ใครครับผมเองครับ <laughs> คนที่ทำให้แพรวพราวปวดหัวไม่ใช่ใครครับตอนนี้โซเชียลเท่าไหร่ผมเองครับ
อืม
<laughs> ผมเองครับทุกคน บักลา
อืม
แพรวพราวเต็มเลยครับผมเลยครับ
ไม่เลยนะ
เดี๋ยวผมปักหมุดให้เลยทุกคน
เออเออ
มันไม่ขึ้นเลย
ยัง
ไม่ขึ้นใครมีลิงก์นาริตะบ้างครับนาริตะไลฟ์มีไหมครับ ผมฝากปักหน่อยได้ไหมครับใครมีลิงก์ผมฝากปักหน่อย มันไม่ค่อยขึ้นนะเนี่ย
เดี๋ยวเราขึ้นที่ประจำที่
ไม่มีเยอะ มันโดน ไม่ได้แบบโดนนะ
เดี๋ยวคืนนี้นะคะ คือเขาบอกว่าเวียนหัวเพราะว่ามาดามไก่แกนู่นนี่นั่น วิ่งแบบบางทีคนเรียกแกไปคุยนู่นนี่นั่นแก FC บอกเวียนหัว
เอาบอลที่เวียนหัวน่ะ
ไลฟ์สดเมื่อคืนน่ะ
เมื่อวานนี่มีเจ็บเป็นคนไหลอยู่ข้างล่าง
พี่เจี๊ยบไลฟ์พี่เจี๊ยบไลฟ์
บาเขาดึงเหล้าเขาดึงเหล้า
พี่เจี๊ยบไลฟ์
อ๋อ
บานเตอร์เอาขึ้นมาเรื่องมันต้องดีขึ้น
เออเออเออ
ว่าน
เอาแบบนี้ดีกว่าครับทุกคน
อ่ะ
เดี๋ยวถ้าขึ้นมาข้างบนอ่ะเดี๋ยวซันจะช่วยถือเพราะบางทีคูเตอร์ต้องร้องกับวินเนอร์ด้วย เราอยากให้คูเตอร์อยากให้วินเนอร์เขา entertain อย่างเต็มที่นึกออกไหมเพราะว่าคูเตอร์เขาร้องเพลงด้วย เอกวินเนอร์เขาร้องเพลงด้วยเพราะบางอย่างบางคนที่เขาไม่ได้อยู่กับเราอ่ะเราจะไปพูดไปบอกเขาเยอะๆก็ไม่ได้เราก็ต้องเกรงใจเขานะครับแม่ๆ เพราะเขาก็มาช่วยเราอย่างเงี้ย
อะไรตัวนั้นมันบ่ดีตัวนี้ออกมา
วิ
ว้าว
ที่รถ
เพราะเราก็ต้องเกรงใจเขาเขาก็มาช่วยเราเอาเป็นว่าเดี๋ยวซันจะเป็นหนึ่งแรงที่เอากล้องมาถือให้บนเวทีแล้วกันเพราะว่าทุกคนเขาต้องแสดง และเดี๋ยวซันจะผัดกับ พี่ไก่ นะครับเดี๋ยวพี่ไก่แล้วกัน อ๋อมีพี่อยู่คนหนึ่งเดี๋ยวซันลองถามแกก็ได้ ลองถามแก
ที่เสื้อขาว
ใช่ใช่แกนั่งคุยกับซันอยู่แกชอบลิเกมาก แต่ฝากแก
ชอบเลยนะ
ชอบลิเกแกเคยฝึกลิเกไง
อืม
แล้วแกก็บอก
เอาคนที่มือนิ่งคนที่มือนิ่งสุดเลยคือนุชซี่ที่ไลฟ์สด
แม่เวลาอะไรอย่างรู้กัน
แล้วก็ฉันกับนุชซี่เวลาไลฟ์สดเนี่ยจะมือนิ่ง
นี่ เมื่อวานมือสั่นพอลงไปเวทีแล้วขึ้นมาแล้วมือสั่น
ตังก็ถือไม่ได้ซีนี่
หนึ่งจำตัวนะ
โอเคกลับมาแล้ว
แล้ว
เสร็จแล้วครับ เห็นหมดหรือยังคะ
บอก บอกว่า ปึ้ง
จะมีบอก นี่บอก
ใช่ไหม ที่เกียจ ไม่เป็นไร
ได้หรอเดี๋ยวพี่ชายลองพี่ชาย
เกาหลีบ่เฮ้ย
ซันใส่เสื้อแบบนี้แล้ว
ประทับใจเลย
เสื้อตัวนี้เมื่อวานไปกับ พี่หลิน แล้วก็ คุณแพรวพราวเขาพาไปเมื่อวานจะหาสูตรมาใส่ถ่ายพรีเวดดิ้งวันนี้แหละ
รีบบอก แม่ดูหา
ซันเลยไปเจอตัวนี้
เอาไฟอีกแล้ว
แล้วเห็นฝรั่งเขาใส่แล้วเขาใส่ดูแบบ
มันหลุดมา
ดูโอเคอ่ะ
อันหนึ่ง
ไอเราก็ไม่ได้หล่อแบบทรงฝรั่งเราก็คิดว่าโอ้เราใส่นี่มันก็แบบไม่น่ารอดหรอมั้งก็เลยลองหยิบมาใส่ก็เลยลองดู ให้มันเป็นแบบสไตล์แบบสีฟ้าๆบ้าง แล้วพี่หลินบอกเอามาเลยนะ
ดูซุปตากินหมกปลาซิว
ครับโอ้ยอย่าว่าซุปตาครับเด็กเด็กเด็กข้างบ้านที่มายังประเทศยุโรป
กินเป็นไหมล่ะหมกปลาซิวซัน กินเป็นไหมล่ะปลาซิวน่ะหมกปลาซิว
ได้อยู่ครับพี่
มาสวีเดนได้กินหมกปลาซิวนี่
ลอยครับมีนิดนึง
ถือว่าสุดยอดนะซัน
เฮ้ย
อร่อยไหมแซ่บปะ
ไม่ไอตัวนี้บ้านเนี่ยมันเป็นเคลือบเคลือบมัน
ครับ
แซ่บ
สีงาม อ๋อ ได้ ไปยังบด เพื่อน
พี่น้องบอกว่า
จะทำผมเสร็จจะดูว่า
เข้าใจคนถือกล้องนะเพราะทุกเพลงสนุกมาก เขาก็โยกตาม ไม่เขาก็วิ่งไปวิ่งมาเพราะว่าด้วยแบบ คนเยอะมากจริงและยิ่งวันนี้ผมว่าน่าจะเยอะมากเลย
เห็นไหมเห็นหมดไหม
ประมาณ ไม่
แม่แฟนคลับครับใครมีหมุดนาริตะไลฟ์บ้างผมจะปักหมุดครับอันนี้มันปักไม่ขึ้นอะแชทไม่ขึ้น